สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง FragrancePhilia นะครับ อี พี นี้นะครับผมก็จะมารีวิวน้ำหอมของคุณผู้หญิงนะครับ น้ำหอมตัวนี้นะครับถือว่าเป็นน้ำหอมที่ใช้ง่ายกลิ่นหนึ่งเลยนะครับ แล้วผมรู้สึกว่า กลิ่นของมันเนี่ยคุณผู้ชายเองเนี่ยก็ใช้ได้นะครับ แล้วก็เป็นกลิ่นที่ไม่ได้หนักอะไรนะครับผมน้ำหอมแบรนด์นี้นะครับก็คือ Mauboussin นะครับกลิ่นนี้นะครับชื่อ Mauboussin Pour Elle นะครับหรือว่า Mauboussin for Her นะก็คือชื่อมันก็บอกอยู่นะว่าเป็นของคุณผู้หญิงนะครับ แต่คือผมรู้สึกว่ากลิ่นนี้เนี่ยหลังจากที่ผมได้ใช้แล้วเนี่ยมันจะมีอารมณ์แบบคล้ายๆกับน้ำหอมยูนิเซ็กผู้ชายใช้ได้เนาะแล้วก็อย่างที่ชอบก็คือน้ำหอมตัวนี้นะครับขวดของเขาเนี่ยตรงด้านบนนะครับคุณผู้ชมจะเห็นเป็นคล้ายๆกับวงกลมใช่ไหม วงกลมที่แบบ คล้ายๆกับแหวน นะครับอันนี้ก็คือเป็นแหวนนั่นแหละแต่คือเขาออกแบบมาให้อยู่ใน บนฝาขวดน้ำหอมนะครับก็คือตรงด้านบนเนี่ยนะครับจะเป็นโลโก้นะครับเป็นเหมือนกับมีเพชรแบบเป็นกากเพชรหรืออะไรอย่างเงี้ยของทางแบรนด์เขานะก็คือคล้ายๆกับรูปกากบาทนะครับผมก็เป็นเป็นแหวนก็คือถ้าใส่ลงไปมันก็เนี่ยครับจะเป็นแหวนแบบอย่างเงี้ย นะเป็นแหวนที่แบบผมรู้สึกว่าก็ถ้าเป็นคุณผู้หญิงก็ ใส่ได้นะคุณผู้ชายจริงๆมันก็ใส่ได้เหมือนกันอะนะแต่คือมันไม่สามารถเอาออกมาจากหัวมันได้นะคือมันติดอยู่บนนี้นะครับ นะแล้วก็ จะดูหนาไปนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับแหวนนะครับ ก็น้ำหอมตัวนี้นะครับที่จริงเนี่ยก็เปิดตัวมานานแล้วนะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด นะนะ Perfumer นะครับที่คิดค้นกลิ่นนี้นะครับมีสองคนนะครับ คนแรกนะครับก็คือคุณ Nathalie Lorson นะแล้วก็คุณ Olivier Cresp ต่อมาใน Top Note นะครับตัวนี้จะมี Rhubarb นะครับก็คือเป็น อ่าเป็นพืชเป็นผลไม้หรือเป็นผักชนิดหนึ่งแล้วกันเนาะคือเขาบอกว่ามันจะมีรสเปรี้ยวอมหวานนะครับแล้วก็มี Red Berries นะครับคือเป็นพวกเบอร์รี่สีแดงนะแล้วก็มี African Orange Flower ส่วน Middle Note นะครับตัวนี้มีดอก Gardenia นะก็คือดอกพุดนะครับแล้วก็มี Jasmine นะครับแล้วก็ Rose ก็คือกุหลาบ Base Note นะครับมี Caramel มี Sandlewood ก็คือไม้จันเนาะแล้วก็มี Amber นะครับ ก็กลิ่นเนี่ยก็จะมีความออกแนวแบบ Fruity Floral นะครับออกไปในทางดอกไม้ขาวนะแล้วก็มีความออกแนวแบบคาราเมลมาตัดหวานประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็น Eau de Parfum นะก็คือเป็น อี ดี พี นะครับแต่ใช้ง่ายครับคือดูจากโน้ตแล้วเนี่ยมีทั้ง Gardenia แล้วก็มีทั้งคาราเมลเนี่ย คือความเป็น white floral เนี่ยมันก็จะแรงอยู่ประมาณนึงอยู่แล้วเนาะถ้าเราพูดถึงกันในบรรดาดอกไม้นะครับกลิ่นดอกไม้ในน้ำหอมเนี่ย white floral มันก็จะดูเข้มประมาณนึง แล้วมีคาราเมลมี amber เนี่ยมันถ้าดูเนี่ยอาจจะออกในทาง warm tone โทนเข้มๆใช่ไหมแต่กลิ่นนี้เนี่ย ผมว่ามันไม่ได้ไปทางนั้นนะคือ ดูเบาสบายมากกว่าครับ อืมฉีดมาครับ มันเป็นกลิ่นของเบอร์รี่ เป็นกลิ่นของ fruity ที่อมเปรี้ยวอะนะ คิดว่าน่าจะเป็นไอตัว rhubarb เนี่ยแหละครับ เพราะว่า rhubarb เนี่ย อย่างที่บอกเป็นผลไม้หรือว่าเป็นผักก็ได้ชนิดหนึ่งอ่ะที่มันจะเป็นก้านแดงๆนะครับรสเปรี้ยวเขาจะเอามานิยมทำแยมอะไรประมาณนี้นะครับ มีกลิ่นซ่าๆครับ กลิ่น sparkling นะครับ เป็นกลิ่นออกแนวแบบ spicy เบาๆอ่ะนะ ตัว rhubarb อ่ะนะ เป็นกลิ่นที่เปิดออกมาค่อนข้างดูสดใสนะครับ แล้วก็กลิ่นดูไม่ overpowering จนเกินไปนะครับสำหรับตัวเบอร์รี่ตัวนี้นะ คือไม่ได้เปรี้ยวจนเกินไป แล้วก็อาจจะไม่ได้หวานเกินไปนะครับ แล้วจากนั้นเนี่ยผมจะได้กลิ่นของความเป็น amber ที่มันตีขึ้นมานะในช่วงแรก แล้วก็ความเป็น white floral นะครับผมในที่นี้เนี่ยไม่ได้หนักเลยนะครับ ไม่ได้ดูเป็นแบบดอกไม้ขาวที่ดู creamy หนักๆข้นๆ จากตัว gardenia นะ คือผมจะได้กลิ่นออกแนวแบบ มีความเป็น jasmine เบาๆนะครับ คือเบามากเลยนะ เบาบางอะไรประมาณนี้คือไม่ได้ดูหนักเลยนะครับสำหรับ floral ในนี้นะ เป็นกลิ่นที่ใช้ง่ายครับ แล้วก็ Caramel เนี่ยอย่างที่บอกคือในนี้เนี่ย ไม่ได้ถ้าเราดมเนี่ยเราไม่รู้โน้ตมาก่อนเนี่ย ผมจะรู้สึกว่า ไม่ได้นึกถึง Caramel ในน้ำหอมกลิ่นนี้คือถ้าหลับตาดมนะกลิ่นมันจะออกแนวแบบเบอร์รี่นะครับ มีรสเปรี้ยวอมหวาน แล้วก็มีความเป็นอ่ามะลิเป็น jasmine เบาๆเข้ามานะครับ บวกกับพวก amber หรือ woody ของ sandlewood จางๆ แค่นี้นะครับ โน้ตตัวอื่นเนี่ยอาจจะไม่ชัดเจนนะ คือผมรู้สึกว่ากลิ่นนี้เนี่ยมันไม่ได้เข้มหรือว่าไม่ได้ดูแบบดูชัดเจนไปทางไหนทางหนึ่งอะ่ะ คือถ้าให้อธิบายเป็น character เนี่ยอธิบายไม่ชัดเจนนะครับ ไม่สามารถ specify ลงไปได้ว่า character ของคนที่ใช้กลิ่นเนี้ยจะออกไปในทางไหน แต่คือ ก็คือเป็นคนทั่วไปและการเป็นผู้หญิงทั่วๆไปนะครับ อายุก็ค่อนข้างกว้างอะ range ค่อนข้างกว้างก็คือใส่ได้ตั้งแต่แบบวัยแบบทำวัยทำงานก็ได้วัยมหาลัยก็ได้หรือแบบวัยกลางคนก็ได้นะครับ และอย่างที่บอกคือตัวนี้เนี่ยคุณผู้ชายก็ใช้ได้นะ ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้แบบเป็นกลิ่นที่ feminine จ๋าอะไรขนาดนั้นแบบ เป็นผู้หญิงผู้หญิงอะไรขนาดนั้นไม่ใช่อะนะคือ มันมีความออกแนวแบบอโรมาของอะไรบางอย่าง ไม่รู้ว่ามาจากไอตัว rhubarb หรือว่าตัวอ่า orange flower ที่มันจะมีกลิ่นของความเป็นอโรมาเบาๆอะไรประมาณนี้นะ แต่คือ กลิ่นไม่ได้ดูมีความเป็น feminine หนักๆเลยอะนะ ออกแนวยูนิเซ็กซ์ด้วยซ้ำนะครับ กลิ่นเนี่ยค่อนข้างเบาแล้วก็ dry down เร็วนะครับ แต่ข้อข้อดีของมันคือใช้ง่ายนะ คืออย่างที่บอกคือคนที่แบบเริ่มต้นใช้น้ำหอมเนี่ยก็ใช้ได้แล้วนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็น อี ดี พี ก็ตาม แต่ว่า กลิ่นค่อนข้างออกไปแบบในระดับ อี ดี ที ซะมากกว่า ส่วนความติดทนน่ะนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมลองใช้ดูแล้วนะ คือประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงครับ อาจจะไม่ได้นานอะไรมากมายอ่ะ เพราะว่า กลิ่นเนี่ย ตอนเริ่มฉีดครั้งแรกเนี่ยมันก็ค่อนข้างเบาอยู่แล้วนะครับ พอมัน die down ไปเนี่ยส่วนใหญ่แล้ว ผมมองว่ากลิ่นมันจะออกไปในทาง skin scent มากกว่านะครับ หอมๆ อาจจะเป็นเพราะว่าแบบ สีของน้ำหอมด้วยมั้ง คือมันดูแบบ สีแบบเหมือนน้ำใสเลยอะแต่ที่จริงเนี่ยสีมันจะออกแนวแบบ เอ่ออมชมพูอ่อนๆนะครับ แต่ถ้ามองในกล้องเนี่ยคุณผู้ชมอาจจะเห็นไม่ชัดนะนะ คือสีมันจะเป็นแบบสีใสไปเลย คือตัวนี้เนี่ยบอกก่อนว่าที่จริงเนี่ย blind buy มานะ เพราะว่าแบรนด์เนี้ย Mauboussin เนี่ยไปเดินตามเคาน์เตอร์ตามห้างตามอะไรพวกนี้ไม่มีขายนะครับ คือตัวนี้เนี่ยจำได้ว่า สั่งมาจากเว็บของ King Power ครับ คือเห็นขวดมันสวยดี แล้วก็ข้างบนน่ะมันเป็นแหวนไง ก็เลยแบบ อยากจะแบบอยากลองเก็บอยากอะไรประมาณนี้ แล้วก็ พอได้มาใช้จริงเนี่ยก็ ก็ใช้ง่ายครับ คือไม่ได้แบบดูใช้ยากอะไรเลยอย่างที่บอก ถ้าคุณผู้ชมท่านไหนนะครับ สนใจหรือว่า อยากจะลองแบบลองใช้อะไรอย่างเงี้ย คืออาจจะต้องแบบ ไปสั่งตามเว็บ King Power แต่ตัวนี้ผมได้มาก็ นานประมาณนึงแล้วนะ น่าจะประมาณปีที่แล้วนะครับ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าในเว็บเขาเนี่ยยังมีอยู่หรือเปล่านะครับ สุดท้ายนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะครับ ที่สนใจน้ำหอมมือสองนะครับ ก็ยังไงนะครับ ติดต่อผมมาได้นะครับ โดยการแอดไลน์มานะครับ มาพูดคุยสอบถามกันก็ได้เนาะแล้วก็ ท้ายที่สุดนะครับ ก็ขอฝากช่องไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมคงขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ